Present moment นะคะ ปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะ มันคือการไปให้เหนือร่างกาย ไปให้เหนือสภาพแวดล้อม แล้วไปให้เหนือเวลา ปัจจุบันขณะของคุณ หมายความว่า ร่างกายนี้เจ็บปวดอยู่ใช่ไหม คุณต้องรู้สึกให้เหนือกว่าร่างกายของคุณ คือรู้สึกดีและรู้สึกแข็งแรง สภาพแวดล้อมเป็นยังไง มันไม่ค่อยดีใช่ไหม เจ้านายกำลังมีปัญหากับเจ้านายอยู่ใช่ไหม มันจะต้องสร้างความรู้สึกที่คุณรู้สึกกลัว รู้สึกไม่มั่นคงในงานของคุณใช่ไหม คุณต้องไปให้เหนือกว่าโดยการรู้สึกดี และรู้สึกรักงานของตัวเอง รู้สึกขอบคุณเจ้านายตัวเอง ทั้งๆที่ช่วงเวลานั้นสภาพแวดล้อมควรจะโทษเขาอะ อีกอันนึงคือไปเหนือเวลาคืออะไร ไปให้เหนือเวลาคือไปยังพื้นที่ว่างโดยที่ไม่ยึดติดกับเวลา เพราะว่าช่วงที่คุณอยู่กับปัจจุบันขณะมันจะเป็นคลื่นสมองที่หลุดออกจากเวลาแล้ว เราเรียกว่ามิติที่5ดังนั้นคุณต้องไปให้เหนือ3องค์ประกอบใหญ่นี้ ที่ยึดโยงเอาไว้